โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เชี่ย นี่ demo นะเนี่ย เฮียใหญ่ชิบหาย มาครับทุกคนวันนี้ผมมาลอง Shin Megami Tensei ไฟว์ Vengeance กัน ผมไม่รู้ว่าเกมนี้ <laughs> เล่นยังไง ผมไม่เคยเล่นเนี่ย เกม Shin Megami ที่ผมเคยเล่นมีแค่สองภาคก็คือภาคหนึ่งกับภาคสาม เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นภาคที่ผมไม่เคยเล่น นี่คือครั้งแรกนะครับ ก่อนอื่นเลยรู้สึกว่า Mood and Tone ของเกมนี้มีความเป็น เอส เอ็ม ที กระแสหลักพอสมควร ถ้าวัดจากตามภาคสามกับภาคแรกอะเนาะ <laughs> รีวิว demo ว่ะ <laughs> ไม่หรอก ไม่รีวิว อันนี้เราแค่แบบมาลองเล่นเฉยๆนะครับ ช่วงนี้แบบอัลกอริทึมมันเริ่มแบบ drop ๆแล้ว เออ ลงคลิปใหม่บ้างจะได้แบบเรียกยอดนะครับ นานๆทีก็จะได้เห็น
その世の中で
Shin Megami Tensei กระแสหลัก
人々は幸せを感じ、
อยู่ในตลาด mass กันบ้างนะครับ
健やかに繁栄している。
นานๆทีจะมา ก่อนหน้านี้นี่ไปลง ทรี ดี เอส กันซะเยอะผมเลยไม่มีโอกาสได้เล่นเลย แต่ตัวละครก็โอเคนะ ความรู้สึกเหมือนกับว่า
神の生み出した清らかなる
ความรู้สึกมัน feel มันไม่ได้ซ้ำกับ Persona เข้าใจไหมเออ
人の営みの許される魂。
น่าจะเป็น นางเอกหรือเปล่า อ๋อเลือกได้เหรอ คือเฮ้ยคือยังไง เลือกแล้วจะแบบส่งผลกับฉากจบอะไรงี้ อ่า มา
ありがとう。
เชี่ย tomboy เหรอ <laughs> เฮ้ย femboy เจอ tomboy ว่ะ ยันเค อ๋อ ก็คือมันจะเป็นเนื้อเรื่องแยกกัน ก็คือถ้าเป็นเนื้อเรื่องปกติก็คือจะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลย ถ้าเป็นเนื้อเรื่องของภาค Vengeance ก็คือภาคที่ไอเนี้ย ภาคที่มันเอามาลง Steam เนี่ย ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ไม่ได้เหมือนกับพวก Persona ที่เป็นแบบว่า เออเป็นเนื้อเรื่องแบบ เป็นเนื้อเรื่องเสริมตอนท้ายเกม หรือว่าแบบแซมๆเข้ามา แต่คือจะเป็นเนื้อเรื่องใหม่ไปเลยไม่เกี่ยวกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกแบบไหนเมื่อกี้ ใครที่เล่นมาแล้วมึงอย่า spoil กูนะ กูจะแบนทิ้งนะครับ โอเค ไอ้เหี้ยนี่ Persona ชัดๆ เชี่ย การเดินทางแบบ เอส เอ็ม ที ว่ะ โอ้โห นึกถึงตอนแม่ใช้ไปซื้อกาแฟเลยอะ ยังให้อารมณ์แบบชาวญี่ปุ่นถ่ายคอนเทนต์เกรียนๆ แล้วเดี๋ยวมึงก็เจอยายสปีด เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวมึงโดนขโมยไข่
身を食べ。
อ๋อ อันนี้มันเป็นคำพูดที่งูพูดกับ
蛇の狙いは
เออ ใช่ มันเป็นคำพูดที่งูพูดกับ
再び神々の争いを引き起こすことで
อ่า อีฟเอวา เออ ผมอ่านไบเบิลมาครับ ผม ผมผมพอจะ get reference อยู่
利用されているとも 知らず、
อ่านมานิดเดียว
各世界の人たちは。
อ่านมานิดเดียว ไม่รู้ทำไมเนาะ เกมญี่ปุ่นที่แม่งชอบเอาคริสเตียนมาแบบเป็นธีมหนึ่งของเรื่องอะแม่งจะชอบแบบทำให้มันดูเบียวๆอะคุณเข้าใจปะ <laughs> เพราะว่าคริสศาสนาคริสต์มันเท่ครับ คนญี่ปุ่น <laughs> ไม่งั้นมันไม่มีเกมญี่ปุ่นเอามาทำเยอะขนาดนี้หรอก เรียบร้อยมึงโดนอุ้มแล้ว <laughs> มึงโดนอุ้มจริงๆมึงไม่ได้โดนยายสปีดอุ้มแต่มึงโดน โดนเทวดาอุ้มว่ะ เรียบร้อยไข่มึงหายแน่ เอาจริง เอส เอ็ม ที เป็น post apocalypse นะ เป็นเกม post apocalypse จริงๆนะ ไม่คือ post apocalypse ทุกภาคอะ เกือบทุกภาคแล้วกันอะผมอาจจะไม่ได้เคยเล่นภาคแบบ Strange Journey หรืออะไรแบบนั้นมาแต่แบบ จากเท่าที่เล่นมาส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นอะ ได้ยินว่าภาคนี้เขาดีไซน์ตัวละครใหม่หลายตัวอยู่เหมือนกันอะ
目標
นี่คือสาเหตุหลักๆที่ผมจะซื้อเกมภาคนี้มาเล่นเพราะว่าดีไซน์ monster แม่งสวยเท่ เออ เนื้อเรื่องผมไม่สนใจเลยผมสนใจแต่ art อย่างเดียวเกมเนี้ย โอ้แต่มันจะ no touching before marriage bro that's so gay bro ผมยาวเลยทีนี้ <laughs> เป็นเป็นเป็น femboy เต็มตัวทีนี้ โอเค แบบแม่งแบบคือเอาจริงผมติดอย่างเดียวกับเกมนี้จริงๆเลยคือตัวเอกอะตัวเอกแม่งโคตร twink เลยอะผมเห็น trailer เกมเนี้ยผมนึกว่าตัวตัวเอกเป็นผู้หญิงเว้ย เรามีผู้ชายอยู่ในร่างกายมันค่อนข้างจะเกย์นิดนึงนะ <laughs> ตอนนี้นายอยู่ในตัวฉันแล้ว <laughs> กด แอล สอง อาร์ สอง พร้อมกันจะเป็นจะ dash ได้โดยการไม่ต้องกดอ๋อ อ๋อกด อาร์ สอง เพื่อวิ่งก็จะเป็นการ dash แต่ถ้ากดพร้อมกันสองที มันจะเป็น auto
先ほどの戦いで消耗したようだ。
ไม่ต้องกดให้เหนื่อย เฮ้ยดีเว้ยเออก็ดีเหมือนกันนะ
間が
เพราะเหมือนเหมือนเขาจะเข้าใจว่า map แม่งใหญ่ชิบหายเลยก็เลยต้องแบบให้ให้มีปุ่มวิ่ง auto ไว้ด้วยไม่งั้นแบบมันกดกันเหนื่อยอะ
居合わせたことは覚えている。
ปีศาจกับพระเจ้า มาสู้กันในโลกโลกแม่งก็เลยแตก <laughs> กลายเป็นนรกว่าต่อ ทุกภาคอะไอ้เหี้ยโตเกียวแม่งแตกทุกภาคอะคือไม่ทุกภาคหรอกเพราะว่าบางภาคไม่ได้อยู่ในโตเกียวแต่แบบภาคแรกโตเกียวก็แตกภาคสองโตเกียวก็แตกสามโตเกียวก็แตก
こうやって住んでるのさ。
<laughs> ไอ้เหี้ยหัวเราะว่าขี้ <laughs> ตัวเหี้ยอะไรหัวเราะว่าขี้ <laughs> โอ้ย เอาจริงเพลงแม่งแอบฟังยากเหมือนกันนะเพลงมัน all over the place เกินไปอ่ะผมรู้สึกว่านะมันจับใจความอะไรไม่ค่อยได้ในเพลงอ่ะคือมันเหมือนแบบมันเหมือนมีเสียงอะไรไม่รู้ตีกันอ่ะคุณเข้าใจไหม แต่เอาจริงเรื่องเพลงนี่ผมว่าแล้วแต่คนอีก อ๋อไอ้เหี้ยเราวิ่งมาไหนวะเนี่ย กูหลงทางอีกแล้วเกมอย่างนี้อ่ะนะมีแมปให้อย่างนี้ยังหลงอีกเหรอวะคริส อะไรวะครับ
Give me your money.
อ่า โอเค เลย Miracle Essence Fusion ถ้า Fuse แล้วเราจะได้ skill มันมา Learn Miracle ก็คือมันอัพ อัพ perk อัพ skill อะไรประมาณนี้มั้ง ก็คือ warp อ่ะ มันคือ warp อ่ะ โอ้โห ดีจังเลยอ่ะ ไม่เหมือนภาคสามที่แม่งต้องไปหาแบบ ไปหา save checkpoint หลักเพื่อแบบเพื่อ warp อะไรอย่างงี้ ต้องไปหา hub เพื่อ warp เออ อันนี้ไม่ต้องเลยดีเลย อ้าว นันโจนี่หว่า ใช่ปะ แล้วมึงไม่โดนโจมตีเลย
君は
คือแบบ
姿は大きく変わったようだが、
มึงไม่โดนมึงไม่เจอมอนอะไรเงี้ยเลย
なぜだ？
นี่ใครครับ อ๋อ นี่มัน นี่มันทอมบอยคนนั้นนี่หว่า แน่ๆเลย
君は。
นางเอกแน่นอน ใช่แล้วล่ะ
私は広峰陽子。
นางเอกแน่นอน
そんな舞台で構えて。
มึงจะสู้ด้วยเหรอ นันโจ มึงมีโทรศัพท์ อย่างเดียวน่ะนะ
気にしないで。お互い様よ。ところであなたたちは。
นางเอก นางเอกแน่นอน
ああ、
นางเอกแน่นอน
僕は熱田譲。彼は、二人とも乗員ばかりの生徒。
อ้าวแล้วไม่พูดชื่อกู เฮีย ไปคนเดียว เท่ๆ เชี่ย แม่งโคตรเท่โคตรหล่อพี่แว่น
ころで。
อ๋อ โอเค ก็คือเราสามารถมานั่งคุยนั่ง นั่งพักอะไรกันได้ตรงนี้ โอ้โน อย่าจับมือนะ มัน มันเกย์ อุ้ยเขินเลย <laughs> ไอ้ อ๋อ ไอ้ตัวที่บินมากับเรานี่มันอารมณ์ประมาณคล้ายๆไพมอนนี่หว่า
えへってなんだよ。
โอเค กูมีไพมอนส่วนตัวละ เอ่อ ครับ อ่า ไหนดูดิ อ๋อ เอ้ย แต่มีประโยชน์กว่าไพมอนว่ะ
なるほど。
<laughs> นี่แม่ง Genshin Impact บัตร เอส เอ็ม ที ชัดๆ โอเค บอส บอสแหละ บอสของ demo ตัวนี้แน่นอน มาเหอะ กูอยากจบแล้ว โอ้ เดรก <laughs> เดรกเหรอ เชี่ย เก็บเด็กไปไกลๆเลยนะ อย่าให้เด็กมาเจอมันนะครับ เชี่ย ชื่อเดรก ไอ้สัตว์ มึงจะ <laughs> เชี่ย เป็น demo ที่แม่งเล่นอย่างกับเกมจริง แตกแล้ว เรียบร้อย ตายห่าไป ไปเด็กที่อื่น เดรก <laughs> ชื่อกูจะขำอยู่เลย เอ้า ยังต้องไปอีกเหรอ เชี่ยอย่าบอกนะว่า มันจะให้เราเล่นไปจนถึงโตเกียวทาวเวอร์จริงๆอ่ะ เฮ้ย ไม่เอาดิ นี่เล่นมาตั้งนานแล้วนะ สองชั่วโมงครึ่งแล้วนะ วัดพระเหรอ โอเคครับ พระบ้านผมไม่ได้หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
拙僧は東京でいい
เชี่ยพระไม่อย่างแน่น
御仏の導きでそなたを見かけ、助けようとした。
ว่าจะอัดคลิปสั้นๆ
では
ตัดสบายๆ
さらば。
นี่กูลำบากกูอีกแล้ว
御仏の導きが
สองชั่วโมงครึ่งจะสามชั่วโมงแล้วเนี่ย
我らを再び巡り合わ
อีกแล้วเหรอ มึงมีตัวอะไรอยู่ข้างหน้าอีกแล้วเหรอ โอ้โห โอ้ my god
天使といえどこの程度か。
ว้าว สวัสดีครับ <laughs> เอิ่ม ตัว อะไร เฮ้ย เดี๋ยว เหมือน เหมือน เหมือนพาผมมาเจอลาสบอสอะ อะไรเนี่ย อันนี้ อันนี้ demo จริงดิ ผมเล่นมาสามชั่วโมงแล้วนะ โอ้ย มุมกล้องแบบนี้อีกแล้ว <laughs> นามา อ๋อ โอเค ชื่อนามา โอ้โห ไอ้เหี้ย ท่าอย่างนี้เลยเหรอ กูตายดีกว่า โอ้ my god โอ้ย ท่านี้อีกแล้ว มัน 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 มันจะมันติดเหลืองไม่ได้ ไม่จบ ไม่จบแน่ๆ อะ เดี๋ยวขอไปไฟล์อีกสักรอบนึง เฮ้ย เซ็งชิบหาย คือไม่ ไม่มีปัญหาอะไรกับ demo หรอก เอาจริงนะ แต่คือ demo ยาวๆมันก็ดี แต่คือกูอยาก กูจะทำคอนเทนต์ไง โอ้ย ไอสัตว์ กว่าจะแพ้ กว่าจะตาย เหยียดแหมม เฮ้ย ผมไม่ถ่ายให้ดูนะเมื่อกี้แม่งทรมานชิบหายเลย แต่ชนะแล้ว เฮ้ย ผมเล่นอยู่สี่ชั่วโมงอะ
驚いたぞ。お前たちは何者だ。人の身をはるかに凌駕する力を持つとは。
Shut the fuck up กูไปฟาร์มมาเว้ย
どうやら簡単に供物とはできぬよう。
เฮ้ย จบยัง ขอร้องเหอะ demo นี้จบสักที กูเล่นมาห้าชั่วโมงแล้ว โอ้ยยังไม่จบอีกเหรอ ไอ้เหี้ย เล่นตั้งแต่ห้าโมง ตอนนี้ห้าทุ่มแล้ว เรียบร้อย เอ้ย มา อันนี้ผมเล่นวันที่สองแล้วนะครับ บอกไว้ก่อน อันนี้ไม่ได้เล่นต่อจากเมื่อกี้นะ อันนี้ผมเล่นวันที่สองแล้วนะครับ คิดว่ามันน่าจะใกล้จบแล้วแหละ ก็ ก็เลยมาเล่นต่อ เฮ้ย กว่าจะผ่าน เอาละ ไม่รู้ว่าจบแล้วยังนะ
ねえ。
จะได้ตัดสักทีแม่ง
いいえ。
เล่นมาห้าชั่วโมงแล้วเนี่ย จริงๆสี่ชั่วโมงแหละ พอดีผมไป ผมเปิดเกมทิ้งเอาไว้แล้วไปกินข้าวชั่วโมงนึง จริงๆไม่ ไม่ ไม่ใช่ห้าชั่วโมงหรอก สี่ชั่วโมง แต่เกมเวลาในเกมมันคือห้าชั่วโมงอะเนาะ
少年、
ข้างหน้ามีบอสอีกเหรอ โอ้โอ น่าจะโอ้โอ โอ้ ผมว่าผมโดนกระทืบยับยับอีกแล้วว่ะ
ベテルが差し向けた援軍か。
เอาละอีกชั่วโมงนึงแล้วกันนะ อีกชั่วโมงนึงแล้วกันนะ ค่อยเจอกันนะครับทุกคน ยังไม่ทันได้เล่นเกมเต็มเลยนี่ demo นะเว้ย
わらわはジョ気に
โอ้ เชี่ยตาย โอเคครับ เดี๋ยวขอไปฟาร์มก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีนะ อ้าว โอเค ผมตีจนมันจนมันครึ่งหลอดเมื่อกี้ แล้วนี่เป็น cutscene ฮะ
忌々しい天使どもかと思う。よかった。君たちも無事にたどり着いていたか。
อ้าวเฮ้ย มึงผ่านมาได้ยังไงเนี่ย กูฟาร์มตั้งห้าชั่วโมง <laughs> เรายังเกือบเอาตัวเองไม่รอด
できたんだ。今後の行動は君に任せるよ。
มึง มึงมีแค่แอป summon มึง มึงรอดมาได้ มึงรอดมาไกลขนาดนี้ได้ไงวะ เอ่อ จบแล้วหรือเปล่าอ่ะ จบได้แล้วมั้ง End of demo เย้ ไอ้เหี้ย หกชั่วโมง พระเจ้าช่วย หกชั่วโมงกับ โอ้โห โอ้เชี่ยแม่งเป็นเกม เป็น demo ที่ยาวแบบยาวสัสๆอ่ะ ยาวยาวชิบหายอ่ะ คือเกมมันไม่ คือเนื้อหาไม่ได้ยาวขนาดนั้นหรอก แต่คือมันต้องฟาร์มไง แล้วมันเป็น demo ที่มึงเล่นจนคุ้มมากครับ ห้าชั่วโมง หกชั่วโมงในเกมนี้ก็คือแบบว่าเป็น demo ที่แบบเล่นจน เล่นจนต้องร้องขอชีวิตอ่ะแบบพอเหอะหยุดได้แล้ว จบได้แล้ว อะไรเงี้ย เอ้ย จบสักที แล้วเนี่ย ไฟล์โคตรใหญ่ <laughs> ไม่รู้จะตัดยังไงเลย อ่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับ ไว้เจอกัน